ไอ้ลินไม่ไหวนะเว้ยมึงดูเลยเล่นเอาขี้มูกมาป้ายกูไอ้สัตว์
ก็ได้เหรอ
เล่นกับลุงเล่นดีๆ บอกลุงเลย
มาข่าวมาข่าวมันออกมาข่าวออกเฉย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาข่าวไม่ใช่อย่างนั้น มาข่าวออกโอ้ยเอาไอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ขัดตัวจริงๆคือทรายมีประโยชน์อย่างหนึ่ง
เออ
ว่า
เรื่องที่ใครมาขัดตัวได้
เออนี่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 ใช่ใช่มีประโยชน์มา
สาระนะครับจริงๆ
ไอ้
นี่มานี่
อันนี้เรื่องจริง
เหี้ย
มา
พอแล้ว
มามามา
มันเล่น
กูไม่ออกจากกองทรายเลยไอ้เหี้ย
ในยูทูบอะเล่นตรงนี้คือมันต้องจบมันไม่ได้ไปที่อื่นได้
ไม่ไม่ไม่อัน
มันเล่น
แล้ว
นี้อันนี้อันนี้เป็นสปาทราย
แล้ว
ฮะ
เคยเห็นสปาทรายไหม
มันเล่นแล้วทรายอ่ะมันเล่นแล้ว
ไม่สปาทราย
นั่น
ที่ไหนอะ
นี่สปาทรายมา
เอาอีกแค่เหี้ยทรายกองเดิมเลยสัตว์
ฟาร์มโทนี่ครับมีสปานะครับถ้าใครสนใจที่อยากนวดหรือ
นี่ครับขัดหน้าครับขัดหน้าครับ มาขัดหน้าเห็นไหมฮะ
น้อยไปลุง
เอ้ย
โอ้ยทางหน้านี่เลยลุง
ข่าวปะข่าวยัง
นี่เนี่ย
กลางหน้าเลยเอออะไรอืม
อืมอืม
อืม
ไอ้สิวรถปะวะ
หุยสิวหายเฮีย
อืม
ไอ้เหี้ย
ไม่มีสิวเป็นไปได้ยังไงพระเจ้าโอ้
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เฮียยังหล่อไอ้สัตว์
เอ้ย
โคตรหล่อเลยมึง
มึงทำได้ไงวะไอ้เหี้ย
ตายเถอะ
เฮีย
ไม่มีสิวเลยมีแต่
ปีเตอร์ทราย
ไปไปเดี๋ยว
ไป ไปไปต่อลุงมีแผนจะเปิดตอนไหนเนี่ยฟาร์มเนี่ย
เราจะเปิดเดือนพฤศจิกาครับเราจะเปิดตอนช่วงที่
อ๋อ
อ่าหน้าหนาวพอดี
อ๋อแล้วเห็นบอกจะปิดแล้วเนี่ย
นะฮะ ก็เปิดวันนั้นปิดวันนั้นเลย
อ๋อ
เปิดแล้วก็ปิดเลย
ก็น่าอยู่แล้วถ้าทำอย่างนี้
คือแบบ คือแบบรวยอ่ะอันนี้เปิดคือแบบตามภาษาคนมีตังค์อะครับต้องบอกงี้ครับว่า
ไป
นี่ครับอันนี้อันนี้ทำน้องเยอะนี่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 มามา
อันนี้ดอกอะไร
เออ กระเทยตายตอนไหน
มัน
แต่ตอนหลับ
ไม่ใช่
ทำไมวะ
ตอนไหน
ตอนเจอกัน
ยังไง
ยังไง
ว้ายตายแล้ว เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอามือคัดอย่างเงี้ยแล้วเอาขาไปข้างหลังมันมันจะยืนไม่ยืนทรงตัวไม่ได้
โง่ตลอด
ไหนลุงลุง
อ่ะลองเอามือลองเอามือออกมายื่นมือออกมายื่นมือออกมาอย่างเงี้ยอ่าแล้วแล้วเอาขาไปข้างหลังขาหนึ่ง
อ่ะ
พับไปข้างหลัง พับแอดหน้ามา
อืม
ว้ายอีดอก
ชัดเลยเฮีย
มุกป่วยเลย
มุกอะไร
ชาวง้อ
เออ
มาไกลเลย เล่นตลอดเดี๋ยวเจอกันเอาให้ร้องไห้เลยพี่
เออเออ
อะไรบ่นอะไร
ไม่ใช่ก็คุยจะไปกินมะขามมะขาม
บ่นอะไรมึงบ่นอะไร
ก็จะกินมะขามมันก็บอกมะขามน่ากินมันดกแล้ว
ไอ้ตัดมาหากูมึงบ่นเหรอ
โอ้สภาพมาอย่างนี้นะ
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เออไม่ได้ว่าเพื่อนเล่นจะกินมะขาม
มึงดูฝนตกดู กูยังมาถ่ายให้มึงจะไงกู
ต่อให้หิมะตกก็ต้องถ่ายเพราะมันเป็นงานจริงไหมล่ะ
บ่นนะสัตว์บ่นนะ
ไม่ได้บ่นเลยไม่ได้บ่นอะไร
ยัง
ไม่เป็นอะไรเนี่ย
ยังไม่หลบตากูอีก
ป้าป้า เออแต่ลุงให้ไปไหนเออ
หลบตายเฮียไปไปไป
ฝั่งโน้นนะครับครับผม
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ไม่ได้กลัวเราจริงอ่ะมาเถอะมา
สวยมาก อ่ะ ฝั่งโน้นจะเป็นโน่นนะฮะถ้าซูมไปไกลนะฮะมันก็จะเป็นอันนี้พอดีฝนตกครับว่าจะพาน้องไปทัวร์ด้านโน้นควายเผือกเราประมาณสามสิบตัว
โคตรโม้เลย
ฝูงนั้น
โมชิเป่งเฮียไม่พาไปด้วย
ไอ้มันข่าวมันข่าวมันออกมันข่าวออกเฉย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันข่าวไม่ใช่อย่างนั้น มันข่าวออก
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยแก
โอ้ยเอาเอาเอาสิเอาเอาได้หมดแหละได้หมดแหละไม่ได้หวั่นหรอก
เอากู เอาไงกู
สู้เฮียเอาเอาแม่งอีสัตว์
ไม่ได้หวั่นหรอก ไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว
ไอ้เกมอย่าไปหนีที่เพื่อน ไอ้เกมเสียชื่อหมด
ไม่ใช่ไม่ที่ไม่สู้ก็คือตั้งหลักเฉยไม่ได้กลัวหรอก ตั้งตัวไม่ทัน
เฮีย
เฮีย
ลองดูดิเอาดิ
ฝูงควายเผือกนะครับก็
มึงใจเย็นมึง
ใครเขาอยากรู้วะ
มูลค่าอยู่ประมาณสี่ล้านห้านะครับ
อืม
ก็แล้วก็ฝั่งโน้นจะมี ควายอเมริกันบราห์มันควายเผือก นกยุงไก่ชิลกี้
โมโมลุงโม
ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่นี่เราจะมีมีแพะ มีแกะมีจระเข้อีกด้านหนึ่ง นะครับยังไงก็ตามสำหรับคนที่มา อะไรเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรจะเล่นอะไรเอาจะเอาจะเอาหินไหนไหน
ไม่ดูไม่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 
จะเอาหินใส่ไหนไหนกำ
ไม่ไม่ไม่จะดูกางเกงไม่
ไปกำมาใหม่เมื่อกี้
ฮะ
ไปกำมาใหม่
มึงต้องการที่อะไรกันมาได้พูดอะไรเงี้ย
อ่ะ จะเล่นอะไรทีนี้เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวจะเล่นอะไรจะเอาหินยัดใส่อ่ะอ่ะยัดอ่ะยัดเลยเอา
เอาเอา
เอาสามสองหนึ่ง
อ่ะสามสองอ่ะสาม
ปั๊บ
เออ แค่เนี้ย
แค่นี้
โอ้ยไม่น่าเป็นยูทูบเบอร์เลยไม่น่าเป็นยูทูบเบอร์เลยไม่น่าเป็นยูทูบเบอร์เลย
ไม่จริงๆที่ว่าควายไอ้ควายเผือกอะซื้อมาสามล้านห้า
เออ เออ
อ่า
สี่ล้านห้า
สี่ล้านห้าทุกคน
แต่เห็นไหมราคายังจำไม่ได้
เมื่อกี้บอกสามล้านห้าไปดูดีเพ
สี่ล้านห้า
จริงๆทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เออเอา
สามพันห้าไปทำโชว์ทำโชว์เหมือนตัวเองมีควายเผือกผมมีควายทองไม่พูดเลยเอา เอา
นั่นเอ้ยช่วยต่อ
เอาดิ
ไอ้หน้าบ้านในเกมมีควายทองจริงนะ
อะไรอีกก็ได้คำตอบไปสิไม่ได้ว่าอะไรเอา
อะไร มึงอะไรกู
ก็ลองดูเอา
มึงไงกู
ไม่ได้กลัวหรอก
มึงไงกู
ชัดเลยเอาดิเอาดิ
เออ
เอาดิเอามึงกล้าดึงเสื้อกูเอาดิมึงออกฟาร์มกูไม่ได้อ่ะ
เอาสิ
เอาใครไม่ดึง
หนึ่งสองไปเฮียไป
เหี้ย
ได้ ได้ลุงแล้วผมทำอะไรลุงมากกว่านี้อย่ามาว่ากันโอเคไม่ว่า
เราไปที่ใหม่ต่อกัน
เอาลุงแล้วฝั่งฝั่งฝั่งนู้นเป็นอะไรลุง
ฝั่งนู้นเป็นบัวครับเป็นบัวก็คือเราเราเราเลี้ยงบัวเราคือเราเราเราเลี้ยงบัวเราคือเราเราเราเลี้ยงบัวเราคือมีทุกอย่างครับถ้ามาที่นี่
แล้วลุงถามจริงทำไมไม่เปิดเป็นสวนสัตว์ไปเลยถ้าจะเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวเราจะทำสวนสัตว์เฮ้ยเร็วๆไอ้สัตว์ทำงาน
เหรอ เยี่ยไม่ใช่เวลาเล่นนะเกม
ใครให้มึงลงน้ำ
แล้วใครผลักมาเราเอา
ผลักแล้วก็รีบขึ้นคลิปมันไม่ได้มีเวลานาน คลิปมันไม่ได้ถ่ายนานมึงจะไปลงอะไรนานขนาดนั้นลงปุ๊บ ขึ้นเลย คลิปมันต้องตัดต่อมันใช้เวลาเปลือง
ไม่อย่างงั้นใครจดจำแล้วลงก็ต้องมีอะไรสักชิ้นหนึ่งเล่นก่อน
มาขึ้นมาก่อนไม่ต้องพูดติดขัดขัด
ช่วยไปหน่อยลุงเอาช่วยไปหน่อย
เอามามามา
โอ้ตายแล้ว
ไม่จะถอดรองเท้าเดินไปหาเอาแม่เอ๋ไหม
อ๋อ อ่ะ
ด้วยความหวังดีก็ไม่ไม่ไม่นี่แล้ว
มาไม่ได้ว่าหรอกมา สุ่มหน่อยเร็ว
เอาไปลุงช่วยมาหน่อยปะเกลื่อนเลย
มึงขึ้นมาเร็วๆเร็วเขาจะถ่ายงานกัน
ไอเกมเร็วๆขอร้องไอ้เหี้ยเวลางานลุงเขาไม่ได้มีเวลาเยอะ
ไปไหนทั้งวันนอนกินเหล้ากินเบียร์นอนเดียวไปทำอะไร นอนอย่างเดียว
อะไรเกมมึงจะบ่นอะไร มาถ่ายคลิปแบบถ่ายคลิปแบบถ่ายคลิปแบบกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไหนดูดิทำไมมันสารรูปมึงเป็นแบบนี้ไอ้สัตว์ดึงกางเกงขึ้น
ใครทำใครทำ ใครทำอย่าให้รู้
มานี่ดึงกางเกงขึ้นดีๆ
ก็ดูจะแป๊บหนึ่งมันหลวม
ไอ้เหี้ย ดึงกางเกงขึ้น
อืม
ดึงขึ้นเยอะๆเออเนี่ย
อ่า
หันหลัง หันข้าง หันหน้า
หันหน้าไอ้เหี้ยหันหน้าไปทางนู้น
ก็บอกหันหน้าไปทางโน้น
ก็จะหันหลังไม่ต้องไปหันหลังอย่างนี้เนี่ยหัน
เวลาเวลากูพูดมึงมึงมึงไม่ไม่ฟังกูเลยกูเลยกูเลยเกม
โอ้ยสามบอกนะเนี่ยสามบอกนะเนี่ยสามบอกนะเนี่ย
อ่ะต่อไปครับเราไปดูวัวกันนะครับเราไปดูวัวกันครับ
อ่า ไปดูวัว อันนี้วัวพันธุ์อะไรเนี่ยที่มึงเลี้ยงอ่ะฮะ
แก้วแก้วแก้ว
ฮะ แก้ว
วัวอะไรบางแก้ว
ไม่ใช่พันหลังอานพันหลังอานพันหลังอาน ก็ดูดิหลังมันต้องค่อมๆอย่างนี้หน่อยเวลาเดินมันก็จะอ๋ออ๋อโทษนี้โทษนี้อย่างเงี้ย
เฮ้ยพูดผิดพูดผิดไม่ใช่ไม่ใช่พันแก้วพันปักพี่พันปัก
อ้าวพันธุ์อะไร พันปักไอ้เหี้ยไม่ต่างกันเลยลุงมาจากฟาร์มลุงจริงปะเนี่ย ปวดหัวมากเลย เอาสรุปพันธุ์อะไร
อันนี้มันไม่ใช่วัว
อ้าวแล้วมันตัวอะไรลุง
อันนี้ไม่ใช่วัวนะครับอันนี้ไม่ใช่วัวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่วัวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องดูดีๆนะครับอันนี้คือไม่ใช่วัวครับนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นยูนิคอร์นยังไม่ออก มันยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันบินเห็นต้นไม้ทางโน้นไหมครับเนี่ยซูมไปนะฮะต้นไม้ทางโน้นนะครับ มันก็จะบินขึ้นไปนอนบนต้นไม้ อันนี้นะฮะบินขี้เหมือนนกครับวัวพวกนี้
มันบอกลุงโมอ่ะ
โมพ่อไงเหี้ย
อ้าว เฮียไปด่ามันอีก
เอาทำไมยังไม่ปิดคลิปกันอีกเนี่ยฮะมันนานแล้ว
ก็แนะนำฟาร์มฟาร์มไม่แค่นี้ไง
เออพอแล้วไอ้สัตว์เอาครึ่งเดียวก็พอ
เอาจริงไม่มีเฮียอะไรนอกจากบ่อน้ำที่กูเห็นมา
เป็นไงแล้วว่าลงน้ำบ่อยจังอะวันเนี้ย
เออไม่รู้เหมือนกัน
ขี้มูกไอ้เหี้ยเช็ดขี้มูกหน่อยไอ้สัตว์
ทุเล่ดิ
เหี้ยเอ้ย
ลองดูดิ
ไอ้เกมมึงเล่นเกินไปแล้วไอ้สัตว์
ไม่หรอกเล่นเบาๆจริงๆเล่นหนักเลยหนักนี้ก็ได้
ไอ้ลินไม่ไหวนะเว้ยมึงดูเลยเล่นเอาขี้มูกมาป้ายกูไอ้สัตว์
มันทำอะไรลุงอะ
มันเอาขี้มูกมาเช็ดกูเนี่ย
ไม่เขาผลักผมลงน้ำก่อนมีสามบ่อด้วย
ไม่เล่นเล่นกับลุงเล่นดีๆบอกลุงเลย
เออลุงผม
ไม่หลบด้วยนะ
ผมขอผม
ไม่หลบด้วย ไม่ไม่ตีถ้าไม่หลบ ต้องแบบ เออต้องเก่งเลย
ไม่เล่นไม่เล่นแล้วไม่เล่นจริงจังแล้ว
ต้องเก่งเนี่ย
ไม่จริงจังแล้ว
ต้องเก่งเนี่ย
จริงจังแล้ว
อ๋อจริงจังเหรอจริงจริงจริงจังเหรอ จริงจังเหรอ จริงจังเหรอ
มดเหมือนมดกัดเลย
มันมดกัดเฮ้ยอย่าน้ำตาไหลเนี่ยตาแดงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตาแดงตาแดง ไหนไหม
มันกินเยี่ยวไอ้เกมไปอ่ะ
เรา หมอ
กล้องกล้องไม่จับมึงเล่นจริงเมื่อกี้กล้องไม่จับเมื่อกี้มึงเอาจริง
ไม่ใช่จริงไม่
กล้องไม่จับ
มารักมันเดิมอะไรไหม
ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยแค่นี้คนดูเป็นล้านอ่ะเชื่อเลย
เชื่อเชื่ออยู่
เชื่ออยู่
พอแล้วไอ้สัตว์ปิดเถอะ
อยากจะเย็นและพิเธอแล้วก็เก็บไปฝันแล้วก็นอนละเมอภาพของเธอยังหลอนอยู่ทุกวันกลางคืนในวันนั้นฉันชักอยู่นับพัน